สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวของใช้บาร์บี้ที่ชอบนะ
มันยุ่งอะไรกับของพี่ยักที
เดี๋ยวมาดูอันแรก อันนี้เป็นโซฟาบาร์บี้ อันนี้นะ ตรงนี้จะเป็นแข็งๆ แล้วตรงนี้จะนิ่ม เป็นลายที่สวยมาก อันนี้ ราคาประมาณ100 บาทค่ะอันนี้ 100 มันจะมีหมอนมาให้ด้วย
ตอนมันนอนถ่ายมันหน้าแก่
อันนี้นั่งได้แค่คนเดียวแต่เราลอง
เนี่ยแต่ว่าทำไมหน้ามันแก่จัง เนี่ย
ใช่มันไม่ได้อ้วนขนาดนี้มันผอม
ให้นั่งสองคนนะก็เบียดเบียดกันโอเคได้
คนนี้นะ รูปนี้มันลง
มาดูอย่างที่สองเลย เป็นเซตห้องครัวบาร์บี้ที่เห็นอยู่ตรงนี้
เจอพอรูปนี้
นี่นะ มาดู
ทำไมหน้ามันแก่จังก็เนี่ยคนเนี้ย
อันนี้นะ
คนละลูกเลย
จะเป็นแบบ อันนี้เป็นที่ล้างจานอัตโนมัติ
ใช่เลยอ่ะ บ้านี่อ้วน
ใส่จานเข้าไป แล้วก็ล้าง
ไอ้นี่ผอมคนละเรื่องเลยดูแก้มตา
อันนี้เป็นชั้นวางของ ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรเป็นปุ่มทำงานของไอ้นี้
ดูแก้มตาคนละเรื่องเลย
แต่ว่ามันก็กดไม่ได้
ไม่รู้คนละเรื่องเลยคางเคิงก็คนละเรื่องเลย
อันนี้เป็นไมโครเว ฟ ใส่ของเข้าไป อันนี้ก็เป็นปุ่มกดแต่ว่าทำอะไรไม่ได้
เอามา
แล้วส่วนตรงนี้เป็นที่วางของ
เพราะว่าไลน์วันละ4 ชั่วโมง ไลน์
อันต่อไปเป็นอันนี้ นะ ตรงนี้เป็นชั้นวางของ มีสี่ช่อง
อ๋อไม่ใช่แม่หน้าตลาดคูขวาง
สี่ช่องแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊ส
อะไร
แล้วก็เตาอบ
ที่มามูอยู่รถชนนะ
มันสามารถเปิดไฟได้ด้วย
ตอน 7 โมงเช้าเมื่อวานหน้าตลาดคูขวาง
นี่
แล้วตอนนี้
เห็นไหม
ไปหาดใหญ่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น
มอ โรงพยาบาลไหนก็ไม่รู้
ที่วางของเหมือนกัน โอเค
มากเลยนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามกันนะคะ
อันนี้นะ อันนี้ก็หนักจัง
โอ้ยปวดไข้จะขึ้นเลย
อันนี้จะเป็น
โอกินยาแล้วเที่ยงเต็งปลุกได้ไหม
ชั้นวางของแบบใสแล้วก็เปิดอย่าง
ไม่อะจะหลับ
นอนสักชั่วโมง
นี้นะ
แล้วเนี่ย
เหมือนหน้าต่างเลย
ไม่งั้นไม่หายทุกคนนอนสักชั่วโมงแล้วก็ทำกับข้าว
แล้วอันนี้ก็เป็นอ่างล้างจานเป็นซิงค์นะ อันนี้เป็นที่เก็บ
พอทำกับข้าวกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว
ตั้งนาฬิกาปลุกตามไหม
บ่ายโอก็นอนแล้วโอตั้งอะไรเราเก็ตที่โทรศัพท์โอ
อุ้ย อันนี้เป็นที่เก็บจาน ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้มันก็เป็นอยู่ด้านหลังเป็นซิงค์นะ เดี๋ยวมาดู อันนี้ของแท้แน่นอน อันนี้เป็น ตู้เย็นที่เด็ดมาก มีอาหารมาให้ด้วย อันนี้เป็นที่เก็บจาน แล้วก็แก้ว อันนี้เป็น <coughs> ที่เก็บของ เป็นที่เก็บอาหารนะ แล้วก็ตรงนี้เราใช้เก็บของ ฉันชอบของชิ้นนี้เลย ที่เก็บของจะมีปิ่นโตอะไรพวกนี้นะ อันนี้ถ้ารวมทั้งเซตประมาณราคาก็ประมาณ990 นะเดี๋ยวหยิบใหม่ ต่อไปเป็นตู้เย็นบาร์บี้นะ เอ้ยไม่ใช่ ตู้อาบน้ำ ตรงนี้เป็นฝักบัวนะ แล้วก็ประตูเปิด อันนี้เอาสติกเกอร์มาติด นี้เป็นที่ห้อยเป็นรูปภาพ นี่ มันเป็นฝักบัวนี้ นี้หมุนได้แต่น้ำไม่ออกนะ
พี่มานะดูแปลกไปจริงๆด้วย
นี้หมุนได้ ตรงนี้หมุนได้
สงสัยพฤติกรรมของผู้กองมานะที่เปลี่ยนไปเธอจึงหาทางบอกผู้กองสาว
ตรงนี้ ส่วนตรงอื่นก็หมุนไม่ได้ อันนี้
ฉันว่าเธอมีอะไรก็คุยตรงนี้เลยดีกว่ามั้ยมันเป็นเรื่องต้องคุยกันสองคนไม่มีใครเขาสนใจหรอกนะเหรอ
ราคา จำไม่ได้ ส่วนอันนี้เป็นตู้กดน้ำนะ เราเปิดให้ดูข้างใน ที่จริงมันต้องใช้กุญแจ
ผู้กองเจ้าเสน่ห์วันอาทิตย์นี้
แต่กุญแจเราหาย นี่ข้างใน
11 โมงเช้า
เป็นแบบนี้ ตรงนี้จะให้ใส่น้ำแล้วทีนี้เราก็หยอด เนี่ย แล้วก็หยอดเหรียญ แล้วก็กดลงไปอย่างนี้ นะ
คาลลี่
กดลง โอ้ย โอ้ยติด
คาลลี่คอลลาเจน คาลลี่
แต่ว่ามันจะกดตรงนี้ลงไม่ได้ ถ้าเกิดไม่หยอดเหรียญนะ
ดื่มคอลลี่คอลลาเจนค่ะ
พอหยอดเหรียญแล้วจะกดอันนี้ลงได้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร เราพอมันกดนะ มันก็จะมากระทบตรงนี้แล้วทีนี้น้ำก็จะออกมา
ป้าโร่
ทางช่องนี้
มีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์อย่างต่อเนื่อง
นะ นี่เป็นน้ำทั้งหมดที่มันมี
ทำให้เต็มที่ดื่มแบรนด์ซุปไก่สกัดทุกวัน ร่วมกับโฟโนล็อกภูมิใจเสนอมหาสงครามอวกาศในรูปแบบ
อันต่อไปอันสุด ท้ายเป็นพวกของจิ๋วนะ นี่เป็นของใช้บาร์บี้ทั้งหมดเลย เยอะแยะเลย ที่เราชอบมากที่สุดคืออันนี้
กลับเข้ามาสู่รอบรั้วสถาบัน by สำนักข่าวซัน
ซีเรียลบาร์บี้
School and University Network นะครับ
น่ารัก
ค่ะ
ของจิ๋ว
สำหรับช่วงนี้นะคะก็จะมา
โอเค
พูดเรื่องนี้เลยค่ะที่เราเกริ่นเอาไว้นะคะฮอร์โมน 3 The Final Season
สำหรับวันนี้ลาไป ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Episode ที่ 6 ค่ะ
ย
ของบอส
ครับผม